สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดตอบคำถามใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะเป็นคำถามถามว่า ถ้าเป็นคู่หญิงหญิง Divine Masculine มีโอกาสที่จะเจอ Soulmate หลังจากเจอ Feminine ได้ไหมคะ หรือว่าเจอแต่ Karmic อย่างเดียว อยากให้อาจารย์พูดเกี่ยวกับคู่ Twin Flame ที่เป็นเพศสภาพเดียวกันเยอะๆมากเลยค่ะ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ตอบคำถามนะคะ การที่คุณจะเจอคู่ Soulmate ในมุมของที่เป็น Soulmate จริงๆอ่ะอาจารย์ถึงย้ำว่าคุณเป็นพลังงานยังไงล่ะ ถ้า stage แรกคู่กรรมแน่ๆ ทั้ง feminine และ masculine ถ้าคุณประชดโดยการไปมีคนอื่น คุณจะไปสร้างวิบากกรรมใหม่ หรือไปผูกพันธนาการกับจิตวิญญาณดวงอื่น แล้วคุณจะโดนสะท้อนจากคนคนนั้น ซึ่งแรงมากๆ แรงเหมือนแบบกูแม่งโดนใช้กรรมอะไรนักหนาทำไมกูถึงต้องโดนอะไรแบบนี้ แล้วกว่าคุณจะเคลียร์ได้บางคนนี่แบบชาตินั้นคุณก็เคลียร์กับคนเก่าไม่จบเพราะคนคนนั้นไม่ปล่อยที่คุณไปยุ่งอ่ะเขาไม่ปล่อย กลายเป็นว่าชาตินั้นคุณก็ reunion กับ twin ไม่ได้เพราะคุณไม่โตว่าคุณมัวแต่แข่งขันกัน ประชดกันเอาชนะกัน ต้องการให้อีกฝ่ายเจ็บ อาจารย์ผ่านมาหมดแล้วตั้งแต่อดีตชาติคือ higher self รื้อถอนความเป็นตัวตนเก่าออกมาหมดเลย ซึ่ง twin มันมีการสร้างในวิบากกรรมแบบเป็นคู่กรรมกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการกระเทาะเคยเห็นข่าวไหมล่ะ หึงหวงกันจนทำร้ายกันจนปิดชีวิตกันไปเลย นั่นแหละ twin ก็ทำเพราะว่ามันมีความแรงอาฆาตความหึงหวงเพราะอดีตชาติคุณทำกรรมร่วมกันไว้ตลอดเวลาแล้วมันทบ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 มาจนมันแรงอะ่ะกว่าคุณจะเอาอีโก้อัตตาออกเนี่ย higher self ถึงได้พูดเนี่ยค่ะว่าเวลา twin เจอกันช่วงแรกเหมือนเด็กน้อยทะเลาะกันอะแต่พอคุณเริ่มกระเทาะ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 เริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจการกระเทาะอีโก้อัตตาเพื่อให้กันและกันเข้าใจกันและกันมากขึ้นและเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นด้วยนะ ว่าเราเก็บอะไรไว้อย่างที่อาจารย์ย้ำว่าเวลาฝั่งตรงข้ามที่เป็น twin มันสะท้อนอะไรมาเนี่ยสะท้อนความไม่น่ารัก สะท้อนความสิ่งที่เราเกลียดกลับมาที่ตัวเราเองว่าเราติดอะไร เราไม่ชอบคนแบบไหน เราเกลียดคนยังไงบางคนแบบโอ้ยอยู่กับ twin จะจนไหมเนี่ย ดูมันจนจังเลย บอกเลยคุณอยู่กันคุณจนแน่ๆเพราะความกลัวคุณกลัวจน นั่นคือสิ่งที่มันสะท้อนจากคู่ twin นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝั่งตรงข้ามสะท้อนอะไรมา หรือทำอะไรเราไว้จบที่เราซะอย่าไปต่อยอด อย่าไปทำกรรมกันใหม่ อย่าไปสร้างวาระกรรมใหม่ จบที่เราและอย่าไปลงที่คนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวกับเรา ไม่มีประโยชน์แล้วผลสุดท้ายคุณจะไปคว้าคู่กรรมมาแทน แล้วคนคนนั้นแหละย้ำจะสะท้อนแทน twin แล้วแรงด้วย อย่างเช่นทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆนานาที่จะทำให้คุณเจ็บปวดจนพังจนไม่เหลืออะไรเลยอะ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ถ้าคุณอยู่ใน stage ท้ายอะ stage ที่ตัว twin เข้าภารกิจแล้วทำภารกิจเดียวของใครของมันแล้วอะ่ะ คือทำ energy ดีใครมาอยู่ด้วยแล้วรู้เลยพลังงานดีมาก สามารถทำคุณประโยชน์ให้คนอื่น สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ทางจิตวิญญาณ แล้วไม่มีการตัดสินใครแล้วรักไร้เงื่อนไขได้ อยู่ใน energy แบบบวกมากๆ แล้วถ้าสมมติว่า twin อาจารย์ถึงย้ำว่าการ reunion twin ทั้งสองคนมันต้อง100%ทั้งสองคน ต่อให้คุณจะทำภารกิจให้ higher self แล้วก็ตาม แต่พลังงานคุณเป็นยังไง อาจารย์เชื่อนะคะว่า Twin เป็นบททดสอบที่ยากที่สุดในการรักไร้เงื่อนไข แต่พอเรารักไร้เงื่อนไขกับมนุษย์โลกทั่วไปได้กับ twin เนี่ยจะเป็นด่านสุดท้ายที่ยากที่สุด เพราะว่ามันจะมีแรงดึงดูดทุกสภาวะเลย ในด้านของอารมณ์ไม่ว่าเรื่องเซ็กเรื่องการสัมพันธ์เรื่องอะไรทุกอย่างที่เราแบบมันผูกพันเพราะเขาคือเราเราคือเขามันคือคนเดียวกันอะสภาวะอารมณ์มันจะแรงทุกสภาวะ สิ่งที่จะยากที่สุดคือ twin นี่แหละ แต่กับมนุษย์ทั่วไปอาจารย์รู้สึกว่าไม่เป็นไรเลย ใครจะมาด่ามาว่าไม่สนใจอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์เข้าใจแต่ twin เนี่ยมันความเข้าใจกันยากมาก เพราะด้วยความพลังงานมันมีทั้งเหมือนและต่าง ต่างในที่นี้คือต่างกันที่ไม่ดีด้วยนะ แต่เหมือนเนี่ยก็มีสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันอีก มันต้องมาเจอกันเพื่อปรับความเข้าใจ เพื่อกระเทาะตัวตนเก่าตั้งแต่ชาตินี้จนอดีตชาติเพื่อให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเชื่อมต่อ Higher Self ได้ 100%อ่ะ แล้วทั้งสองคนมันต้อง 100%ทั้งคู่ สมมุติถ้า stage สุดท้ายอย่างที่อาจารย์บอกว่าอ่ะยกตัวอย่าง masculine แล้วกัน masculine เข้าภารกิจทำงานทางจิตวิญญาณช่วย Higher Self ได้ แต่กลายเป็นว่า feminine ยังมีความกลัวอยู่อะเขายังเติมตัวเองทางจิตวิญญาณทางหัวใจไม่เต็มสักทีอาจารย์ถึงย้ำว่า twin มันมีความต่างกันคนละรูปแบบ ต่อให้คุณจะอยู่กายสังขารกายหยาบที่เป็นหญิงหญิงกันเนี่ยลองสังเกตดูสิว่ามันจะมีคนหนึ่งที่เป็น feminine อะทางกายภาพเขาดีเขา perfect เขามีทุกอย่างแหละ แต่ทางกายภาพของ masculine ไม่มีอะไรเลย แต่ข้างในมันล้นข้างในมันเต็มคือความรู้สึกความรักที่มันเต็มมากๆที่เราพร้อมที่จะให้ feminine ได้ แม้กระทั่งชีวิตเราเราก็ให้ได้ แต่ feminine สิ่งที่เขาขาดคือการรักตัวเอง คือการเติมเต็มตัวเองให้เต็มโดยที่ไม่ต้องพึ่งพลังงานของ masculine แล้ว step สุดท้ายเวลาที่อย่างที่อาจารย์บอก masculine มัน spoil ให้หนักมากเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ higher self จะต้องตัดเพื่อให้ผู้หญิงอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ โดยที่ไม่พึ่งพลังงาน masculine ละไม่พึ่งพลังงานความอบอุ่น ความ support ความปกป้องไม่ให้แล้ว แต่ masculine ต้องตัดเพื่อให้กลับมาโฟกัสตัวเองเพื่อสร้างกายภาพให้เท่าผู้หญิงได้แล้ว เนี่ยค่ะ มันเป็น stage นี้แล้วช่วงนี้แหละ เวลา masculine มันเจอตัวเองหรือทำงานให้ higher self เขาจะจริงจังในการสร้างเนื้อสร้างตัวมาก คือเขาจะไม่สนใจ feminine แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเขา spoil ช่วง stage 2 stage 3เนี่ย มันเป็นช่วงที่ spoil ผู้หญิงจน higher self บอกให้พอแล้วไงคะเพราะผู้ชายมันต้องมาสร้างชีวิตตัวเองให้เท่าเทียมผู้หญิงทางกายภาพ แต่ช่วงนี้แหละ ผู้หญิงจะอยู่ไม่ได้ จะรู้สึกทรมาน จะรู้สึก masculine หายไปไหน จะรู้สึกผู้ชายไปมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยแหละ ความกลัว step สุดท้ายเนี่ยแหละ คือความเชื่อในด้านของความเชื่อว่า masculine เลือกเขาจริงหรือเปล่า มันจะมีความกลัวผุดมาอีก step หนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้น stage นี้แหละ stage สุดท้ายที่พอ masculine มันทำงานภารกิจให้ higher self เนี่ย อย่างเช่นบางคนไปทั่วโลกเลยนะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่า feminine เนี่ยคุณจะยอมปลดตัวเอง ให้มาทำภารกิจร่วมกับ masculine ไหมหรือคุณจะเชื่อใจว่าคุณจะมาทำภารกิจหรือเป็นคู่บุญบารมีได้ไหมใน stage สุดท้าย เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงพูดเลยว่าถ้า stage นี้ผู้หญิงไม่เลือกเขาเลือกครอบครัวเลือกทางโลกของเขาเลือกสิ่งที่เขาสร้าง masculine ไม่หมายนะคะ เพราะว่าความรู้สึกว่าการที่ higher self เอา feminine มาล่อช่วงแรกเพื่อเข้าภารกิจ แต่เมื่อถึงจุดใดจุดหนึ่งที่ masculine ทำภารกิจให้ higher self แล้ว เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองแล้วนะ อาจารย์พูดตรงว่าเขาจะสนุกในการทำงาน เขาจะสร้างเนื้อสร้างตัว เขาจะช่วยคนแบบจะอุทิศตัวเองให้กับคนทั้งโลกอ่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ นี่คือตัวของฝั่ง masculine ส่วนผู้หญิงถ้าเขาเลือกชีวิตเดิมของเขา เลือกการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาทางกายภาพ และเขาเติมเต็มทางหัวใจเขาได้ โดยที่ไม่เลือก masculine ก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้แหละค่ะ ต่างคนต่างจะถ้า feminine ไม่เลือก masculine ในการทำภารกิจร่วม ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัว masculine higher self เขาจะให้ของขวัญโดยการมีคู่แทนให้ อย่างเช่นคู่บุญบารมีอะค่ะ เพราะว่า masculine สามารถทำคุณประโยชน์ช่วยเหลือคนอื่นได้แล้ว และ energy เขาดีใช่ไหมเขา energy เขา 100%อะแต่ถ้าเจตจำนงคือ higher self บังคับไม่ได้ พูดตรงๆ higher self ไม่สามารถบังคับให้พวกคุณมาเลือกกันเองไม่ได้ มันอยู่ที่คุณน่ะ ตกลงปรงใจจะเลือกกันไหม แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งรักอิสระมาก ไม่ต้องการมีใครเลย อยากทำงานอย่างเดียว higher self ก็บังคับให้พวกคุณมาอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกค่ะ หรือ feminine กลัวเกินไปไม่ไว้ใจในตัว masculine ว่าจะไปกันได้ไหม ก็ไม่เลือก อันนี้ higher self ก็บังคับให้ feminine มาเลือก masculine ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วง stage นี้แหละ stage สุดท้ายที่ต่างคนต่างอยู่ด้วยตัวเองได้เนี่ย ถ้าเกิดการบรรจบมาเป็นคู่กันไม่ได้ Higher Self ก็จะให้ของขวัญโดยการให้คู่บุญบารมีมาให้คุณกับคนที่ทำงานให้ Higher Self แล้ว แม้กระทั่งตัว feminine ก็ตาม ถ้า feminine ทำภารกิจทำงานให้ Higher Self ได้ เขาก็จะให้คู่บุญบารมีเหมือนกัน ซึ่งอาจารย์ถึงบอกว่าการที่คุณจะเจอคู่บุญบารมี คู่กรรมคู่อะไรอยู่ที่พลังงานคุณนะคะ ว่าคุณตื่นรู้แล้วหรือยัง คุณทำพลังงานของคุณยังไง คุณทำพลังงานของคุณในเชิงบวกไหม หรือคุณยังมีความ toxic อยู่ เพราะ twin เวลาที่ energy มันสูงมากๆ เวลาอยู่ด้วยกันนะอาจารย์รู้เลยพลังงาน feminine แม่งดูดพลังงานอาจารย์ไปจนอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ช่วยคนไม่ได้เลย อาจารย์ก็เลยต้องตัดเขาก่อนให้เขาไปไกลๆอ่ะ ให้เขาไปเติมตัวเองให้มันเต็มให้ energy เขามันดีกว่านี้แล้วค่อยมาอยู่ด้วยกัน เพราะรู้เลยว่า energy นาง toxic พอ toxic ปุ๊บเขามาดึง energy ที่เคยได้ยินไหมคะ energy ที่คนมัน 100% อ่ะ แต่อีกคนมันแค่ 50% อ่ะ คนคนนี้คนที่ 50% มันจะดึง energy คุณ 100% เพื่อให้คุณให้เต็ม แต่กลายเป็นว่าไอ้คนที่ 100% มันจะเหนื่อย energy เขากว่าจะ boost ขึ้นมาได้มันเหนื่อยมากๆ แทนที่ว่าพลังงานของ twin มัน 100% ทั้งคู่ เวลาที่ทำพลังงานหรือทำภารกิจทางจิตวิญญาณมันใช้พลังงานสูงมากๆนะคะ Higher Self บอกว่าคนที่ทำงานทางจิตวิญญาณมันใช้ energy ภายในอ่ะหรือใช้พลังจิตสูง มันเหนื่อยกว่าการทำงานทั้งโลก 3 เท่าเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาใช้พลังจิตหรือใช้จิตในการทำงานในการช่วยวิญญาณช่วยคนก็ตามใช้ energy ดีๆ คิดดูว่ามันเหนื่อยแค่ไหน เวลาที่เราแบตเตอรี่เราหมดเนี่ยเราก็ต้องการให้อีกครึ่งหนึ่งของเราที่ energy เขา 100% เพื่อมาเป็นแบตสำรองให้เราเวลาแค่อยู่ใกล้ๆอ่ะเราก็ได้ energy แบบ boost ขึ้นมาแหละเพื่อที่ว่าต่างคนต่าง energy 100% ทั้งคู่เวลาอยู่ร่วมกันอ่ะ energy มันจะเติมเต็มกันไงคะเติมเต็มกันในการช่วยคนหรือว่าเติมเต็มความสุขให้กันและกันอย่างเงี้ยทั้งที่เราและเขาเนี่ยมันมีความสุขให้ตัวเองได้อยู่แล้วแหละแต่เวลาที่เราช่วยคนอ่ะมันเหนื่อย แล้วกว่าเราจะชาร์จแบตเต็มอ่ะมันก็ต้องมีแบตสำรอง คือการที่เรามีกันและกันมันเหมือนเรามีแบตสำรองตลอดเวลา แบตเราจะเต็มตลอดเวลาจนมันล้นออกมาให้คนอื่นได้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ twin มันตัดกันอะตัดการเชื่อมต่อกันหรือว่าต่างคนต่างอยู่ลองสังเกตตัวเองดูว่า energy ตัวเองเป็นแบบไหน มันเหนื่อย มันความรู้สึกว่ายิ่งคนทำงานทางจิตวิญญาณหรือช่วยทำงานให้ higher self แล้วอะเวลาคุณใช้ energy มากๆอะ มันต้องใช้วิธีการนอนหรือการ grounding ตามธรรมชาติ กอดเด็ก กอดสัตว์ หรือทานอาหารเยอะๆ เพื่อให้แบบดึง energy ขึ้นมา แรกๆมันทำได้นะ แต่พอมี feminine มันจะ boost พลังงานง่ายกว่า หรือ feminine มี masculine มันจะ boost พลังงานได้เยอะกว่า แต่ก่อนที่คุณจะ boost พลังงานกันและกันได้ energy คุณเป็นยังไง energy คุณร้อยหรือยัง energy masculine toxic ไหม มันอยู่ที่พลังงานของคุณนะคะ ยิ่งเรามีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมากเท่าไหร่ หรือว่ามีการตกผลึก มีการกระเทาะกระเทาะกระเทาะจนจิตวิญญาณคุณละเอียดมากขึ้นน่ะ เวลาที่คุณอยู่ร่วมกันคุณจะรู้เลยว่า energy เขามันดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีก็ห่างๆกันไปก่อน อย่ามาดึง energy เราให้มัน drop ลงเพราะเราจะช่วยคนไม่ได้ แต่ถ้าคุณ energy ดีแล้วมาอยู่ด้วยกันอะมาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ใกล้ๆกัน เพื่อทำให้ energy เราจะได้ล้นออกมาให้คนอื่น เพราะฉะนั้นย้ำ การที่คุณจะเจอ soulmate การที่คุณจะเจอ karmic การที่คุณจะเจอคู่บุญบารมีอยู่ที่พลังงานคุณนะคะ อยู่ที่ว่าคุณเป็น stage ไหน ถ้า stage แรกอาจารย์พูดตรงๆ karmic แน่นอน เป็นคู่ที่ต้องมากระโอ้โห เป็นคู่กรรมอ่ะดีๆนี่เองที่เรามาเจอเพื่อให้เขามาทำร้ายเรา เพื่อกระเทาะตัวตนให้เห็นตัวตนว่าเราเป็นคนยังไง แล้วคนที่เราไปเลือกนั่นแหละ เขาจะสะท้อนสันดานของเราออกมา อย่างเช่นเราเป็นคนที่ชอบโกหกเงี้ย ไอ้คนที่เราไปยุ่งด้วยหรือไปเลือกเขาอะเขาจะโกหกเขาจะ โอ้ทำสารพัดที่เราเคยทำคนอื่นอะมันจะเป็นอย่างนั้นมันแรงมากๆนะ แต่ถ้าเราเลือกตัวเอง เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะเยียวยาตัวเอง ไม่เอาแบบ โอ้โห ประชดกันโดยการไปมีคนอื่นไม่เอา อาจารย์เลือกที่จะอยู่ที่ตัวเองเลยค่ะ อยู่ในการที่แบบ เก็บตัวเองไว้ เยียวยาร้องไห้ เยียวยาร้องไห้อยู่อย่างเงี้ย โอ้โห step แรกโคตรทรมาน คือแบบมันโดนกระเทาะหนัก higher self เล่นทุกวันอะเล่นจนเราแบบรู้สึกว่า เฮ้ยให้เราพักบ้าง คือแบบมันไม่ได้พักเลย คือ higher self เอาหนักเพื่อที่ว่าจะได้เอาตัวตนเก่าเราออก เอาออก เอาออก อาจารย์ถึงบอกอาจารย์โชคดีที่ว่ายังมีความคิดได้ ว่าเออไม่ควรทำร้ายใครเว้ย ต่อให้กูโดนทำร้ายจบที่เราเนี่ยแหละ แล้วให้เรามาเรียนรู้นิสัยตัวเอง มาเรียนรู้ในสิ่งที่เขาสะท้อนอะไรเรามา ให้กลับมาที่ตัวเองค่ะว่าเราติดอะไรอยู่แล้ว เราให้เยียวยามันแล้วก็วางมันไป ไม่ต้องบททดสอบเดิมมันจะได้ไม่ต้องเวียนกลับมาอีก หยุดที่เราโดนอะไรก็จบที่เราอย่าไปส่งต่อให้คนอื่นเด็ดขาด การที่เราจะส่งต่ออะไรให้ใครต้องพลังงานดีๆเท่านั้น ต้อง energy บวกเท่านั้น ใครที่อยู่กับอาจารย์ energy คุณต้องได้บวกเท่านั้น อาจารย์พยายามเก็บพลังงานที่มันลบๆอะไว้ที่ตัวเองเพื่อที่ว่า เราจะได้เข้าใจว่าทำไมเราถึงยังมีความ toxic เพราะอะไร พออาจารย์รู้ตัวเองว่าเรา toxic เรื่องอะไรก็เยียวยามัน แล้วเราก็วางตรงนั้นไป แล้วเวลาที่เรา boost พลังงานออกมา เวลาที่อาจารย์แบบ guideline คนอื่นหรือลูกดวงที่มากับหาอาจารย์ อาจารย์ต้องมีพลังงานดีๆเท่านั้นเพื่อให้พวกคุณอะส่วนพลังงานลบมันจะเป็นช่วงที่เราเก็บตัวหรือว่าเขาเรียกว่าช่วงจำศีลนะคะ เราจะมาอยู่กับตัวเอง เก็บตัวเองไว้ให้เซลจะมีช่วงเวลาที่ให้พักเพื่อ เยียวยาตัวเองหรือว่า เพื่อทบทวนตัวเองว่าเรามีอะไรอยู่อีกไหม ให้ทบทวนตัวเองว่าเรายังมีตัวตนเก่าอะไรอยู่บ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่า เอ้ยทำไมเรายังถึงยังมีแบบนี้อยู่ทำไมเราถึงยังมีนิสัยแบบนี้อยู่เพราะอะไร พอเราเข้าใจมากขึ้นแล้วเราก็วาง เยียวยา วาง เยียวยาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะวนๆๆอยู่อย่างเงี้ย แต่ผลสุดท้ายพอเราสิ่งที่เราได้คือของขวัญ คือเราเป็นคนที่ดีขึ้น จริง ๆ แล้วเราจะรู้สึกว่า เราควบคุมอารมณ์ได้ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้า twin ที่มีการเชื่อมต่อทางจิตกันแล้วเนี่ย ควบคุมสภาวะมันโคตรยาก การรวมจิตเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเนี่ย ขณะอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นคน control ตัวเองได้แล้วนะ แต่พอสภาวะ feminine ตีเข้ามาอาจารย์ก็แบบ ต้องมาอยู่ที่ตัวเองต้องมาควบคุมตัวเองหรือว่าต้องมาควบคุมสติอารมณ์ให้มันอยู่ให้ได้ค่ะ ต่อให้อีกครึ่งหนึ่งเขาจะตีอะไรมา หรือตัว masculine ตีพลังงานให้ feminine ก็ตามเนี่ย feminine ช่วงนี้ก็จะแปรปรวนเหมือนกันคือสภาวะอารมณ์จะไม่นิ่ง ให้เรายิ่งมีสมาธิให้ได้ ยิ่งมาอยู่กับตัวเองแล้วสงบสติอารมณ์แล้วก็ให้เรียนรู้นิสัยของตัวเองและเรียนรู้นิสัยของ twin ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะอาจารย์ถึงบอกอ่ะโอ้ตอบยาวเลยเนาะเพราะฉะนั้นคำถามนี้ก็ตอบประมาณนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะโปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด 2 กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส 1111 คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส 2222 การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ LINE ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ
ช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะคะ ความรักดีๆ อยู่รอบตัวเราเสมอ เป็นกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่โลกใหม่ โลกมิติที่ 5 ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ